ใครจะไปคิดครับว่าจะมีร้านอาหารอร่อยซ่อนตัวอยู่ในนี้นะครับวันนี้จะพามาร้านลับแถวหัวลำโพงครับทางเดินมาก็จะแคบๆหน่อยอยู่ในซอกในซอยร้านจะซ่อนตัวอยู่ภายในโรงแรมสเตชันนะครับซึ่งเป็นโรงแรมเก่าแก่คู่หัวลำโพงเปิดมามากกว่า ห้าสิบ ปีแล้วนะครับบรรยากาศคลาสสิกมากเหมือนย้อนไปเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วจริงๆนะครับยังไม่มีทีท่าว่าจะเจอร้านอาหารเลยเดินเข้าไปถามที่เคาน์เตอร์เขาชี้มาบอกว่าอยู่ในนี้นะครับลุยเข้าไปเลยครับเดินเข้าไปแล้วครับเจอแล้วนี่ครับเขามาแอบเปิดอยู่ในนี้เองบรรยากาศช่างแตกต่างจากข้างนอกเสียเหลือเกินนะครับร้านสวยมากบรรยากาศสไตล์คาเฟ่มีพวกดอกมงดอกไม้ตกแต่งสวยงามพอเข้ามาแล้วเนี่ยถึงรู้ครับว่าที่เราเข้ามาเมื่อกี้มันเป็นข้างหลังครับจริงๆเขามีทางเข้าอีกทางหนึ่งมาง่ายมากคือถ้ารถมาเองนะครับสามารถจอดที่สถานีหัวลำโพงแล้วก็เดินเข้า เอ็ม อาร์ ที หัวลำโพงมาออกประตูสามครับออกมาปุ๊บก็จะเจอร้านเลยครับมาแบบนี้จะสะดวกกว่านะแต่ถ้าใครชอบความตื่นเต้นก็เข้าทางข้างหลังได้นะครับที่นี่เขาเน้นเป็นอาหารไทยฟิวชั่นนะครับราคาไม่แพงมีบาร์เครื่องดื่มด้วยสามารถมานั่งกินนั่งดื่มชิลๆได้ลูกค้าก็จะมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับเมื่อก่อนโควิดเนี่ยก็จะเปิดเป็นร้านอาหารกึ่งผับเลยให้หนุ่มสาวออฟฟิศมา hang out กันปิดเที่ยงคืนนะครับจะรู้จักกันแค่ในกลุ่มลูกค้าประจำเท่านั้นแต่พอหลังโควิดก็ปรับมาทำออนไลน์แล้วก็เกิดการแชร์การรีวิวบอกต่อกันปากต่อปากไปเรื่อยๆจนตอนนี้โต๊ะเต็มทุกวันนะครับบางครั้งเนี่ยต้องจองกันเลยทีเดียวโอเคมาดูอาหารกันดีกว่าร้านนี้จะเด่นเรื่องกุ้งครับเขาจะมีกุ้งแม่น้ำสดๆเชฟเขาจะไปเลือกเองจากแพทุกวันเลยนะได้กุ้งมาสดๆก็เอาไปน็อกน้ำแข็งแล้วก็เอาไปทำได้เกือบทุกเมนูเลยอาหารที่นี่ส่วนใหญ่จะมีเป็นกุ้งย่างเป็นส่วนประกอบเกือบทุกเมนูเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็จะย่างกันทั้งวันครับเพราะว่ากุ้งเขาขายดีมากไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะขนาดสิบสองตัวโลแต่รับรองสดแน่นอนครับแต่ถ้าใครอยากได้ไซส์ใหญ่เขาก็จะมีแต่ต้องสั่งล่วงหน้านะครับย่างเสร็จแล้วก็เสิร์ฟได้เลยมาแล้วครับจานนี้กุ้งเผาก่อนเลยครับราคาสามร้อยห้าสิบบาทมีหกตัวครับกุ้งไซส์นี้เนื้อจะเด้งนุ่มกำลังดีนะถ้าไซส์ใหญ่ไปมันก็จะได้ความแน่นเหนียวนะครับบางคนเขาก็ชอบกินแค่ไซส์นี้แหละแต่ขอให้สดแค่นั้นแหละครับไซส์ไหนก็อร่อยราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปแค่นี้พอแล้วครับมันเกิดมาคู่กันจริงๆนะกุ้งเผากับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยเมนูต่อมาเป็นแกงส้มชะอมกุ้งนะครับอ่าคอนเซปต์ของร้านอาหารที่นี่คือรสจัดนะครับมาวัดกันที่แกงส้มนี่แหละน้ำข้นขนาดนี้รสชาติแบบที่คิดไว้เลยครับมันจะต้องเปรี้ยวเค็มหวานสามรสแบบจี๊ดๆครับรสชาติเข้มข้นมากเป็นแกงส้มที่หนักพริกแกงหนักเครื่องปรุงทุกอย่างตัวชะอมมันจะดูดน้ำแกงส้มเข้าไปอันนี้แหละแนะนำให้กินกับข้าวนะครับเพราะว่ารสจัดมากถ้วยนี้ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทต่อมาเป็น signature นะครับชื่อเมนูยำทะเลลาภปากราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทครับเป็นยำรวมซีฟู้ดทั้งปลากระพงทอดปลาหมึกกุ้งย่างและหอยแมลงภู่จานนี้แซ่บสมกับเป็นเมนูแนะนำจริงๆครับจานต่อมาเป็นกระพงยำสมุนไพรครับเป็นปลากระพงทอดทั้งตัวหั่นเนื้อเป็นชิ้นมาให้แล้วครับทอดแล้วก็ราดด้วยน้ำยำสมุนไพรที่มีทั้งขิงตะไคร้หอมแดงเหมือนปลากระพงลุยสวนนะครับราคาจานนี้สองร้อยเก้าสิบสองบาทต่อมาเป็นลาบหมูทอดครับราคาหนึ่งร้อยเก้าบาทใช้หมูสับคลุกเคล้ากับเครื่องลาบสมุนไพรแบบอีสานนะครับปั้นเป็นก้อนและทอดเลยครับรสจัดอีกเหมือนเดิมทั้งเปรี้ยวเค็มมีเผ็ดนิดหน่อยอันนี้ต้องกินกับผักสดนะครับเป็นเมนูกับแกล้มได้อย่างดีเลยสำหรับเมนูนี้ ต่อมาเป็นอาหารจานเดียวครับเมนูกุ้ง twin ทั้งหลายที่นี่จะขายดีมากก็คือเขาจะโปะกุ้งมาสองตัวนะครับเชื่อไหมฮะว่าเมนูผัดมาม่าที่นี่ขายดีมากอย่างจานนี้คือชุดทะเลมาม่ามาพร้อมกับกุ้งย่างสองตัวขนาบข้างมาข้างบนนะครับโปะด้วยไข่กุ้งตกแต่งจานสวยงามเป็นเส้นมาม่าผัดกับพริกสดกระเทียมโรยปิดหน้าด้วยใบโหระพาเส้นมาม่า firm ดีไม่แข็งไม่เละรสชาติเค็มๆหวานๆเผ็ดนิดหน่อยแล้วก็หอมใบโหระพาครับกินกับกุ้งเผามันเยิ้มๆอันนี้อร่อยแบบง่ายๆเลยอยากให้ลองสั่งมากินกันดูนะครับจานนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทต่อมาเป็นสปาเกตตี้พริกขี้หนูไข่กุ้งก็เริ่มจากผัดพริกกระเทียมให้หอมตามด้วยเส้นสปาเกตตี้ที่ลวกไว้ลงไปปรุงรสให้ออกเค็มๆหวานๆใส่ใบกะเพราลงไปนะครับเสิร์ฟมากับกุ้งย่างสองตัวข้างบนแล้วก็โรยด้วยไข่กุ้งแบบท่วมๆจานนี้หอมพริกกระเทียมรสชาติผมว่าเหมาะกับคนไทยเลยแหละอาหารที่นี่รสชาติจะเข้าถึงง่ายแล้วก็อร่อยเผ็ดจัดจ้านนะครับกินกับกุ้งเผาก็จะช่วยลดความเผ็ดลงไปนิดนึงจานนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเหมือนกันต่อมาเป็นเมนูสปาเกตตี้อีกจานหนึ่งที่ขายดีครับเป็นสปาเกตตี้ผัดกระเทียมใส่ใบโหระพาแล้วก็เสิร์ฟมากับกุ้งเผาสองตัวอีกแล้วเป็นเอกลักษณ์มากสำหรับการเสิร์ฟแบบนี้จานนี้จะไม่เผ็ดนะครับถ้าไม่ได้เคี้ยวโดนพริกเข้าไปกินง่ายๆเพลินๆหอมกระเทียมกับใบโหระพานะครับแล้วกินกับกุ้งแม่น้ำก็เข้ากันเหมือนเดิมหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับมาดูเมนูข้าวผัดกันบ้างครับเป็นข้าวผัดน้ำพริกกะปิง่ายๆแค่นี้เลยมีใส่มะเขือพวงมาด้วยนะเสิร์ฟกับกุ้งสองตัวเหมือนเดิมครับมีโรยกากหมูข้างบนด้วยอร่อยครับน้ำพริกกะปิรสจัดดีพอเอามาผัดกับข้าวแล้วมันก็จะเป็นสไตล์คล้ายๆข้าวคลุกกะปินี่ก็หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทอันนี้เป็นข้าวผัดกากหมูนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเหมือนกันมีกุ้งอีกเหมือนเดิมข้าวผัดไข่หอมๆแล้วก็ใส่กากหมูจานนี้รสไม่จัดมากเด็กๆกินได้สบายๆครับปิดท้ายด้วยหมูสะเด็ดนะครับเมนูแซ่บๆเป็นคอหมูย่างราดด้วยน้ำยำสามรสครับสำหรับเมนูของหวานที่นี่ก็จะมีเป็นไอศครีมมะพร้าวอร่อยมากอันนี้เป็นไอศครีม homemade ครับข้างล่างเป็น crumble กรุบกรอบเสิร์ฟมาพร้อมกับซอสกะทิแล้วก็ซอสไข่เค็มให้เราราดลงไปเองนะครับแล้วก็มีถั่วป่นหวานๆน่าจะเป็นถั่วตัดเขามาป่นนะครับพอกินด้วยกันแล้วมันก็จะรสชาติหวานเค็มมันนิดๆอร่อยลงตัวราคาแปดสิบห้าบาทและอันนี้เป็นขนมโคครับเป็นบัวลอยลูกใหญ่มีไส้หอมงาราคาห้าสิบห้าบาทเมนูเครื่องดื่มก็มีหลากหลายนะครับอัญชันมะนาวแก้วนี้เป็น Blooming Day นะครับ Blue Paradise Peach Mojito และน้ำผึ้งมะนาวโซดาราคาเครื่องดื่มก็ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้า บาทประมาณนี้นะครับไม่แพงอาหารที่นี่ไม่แพงแล้วก็เครื่องดื่มอร่อยถ่ายรูปสวยทุกเมนูนะครับเป็นร้านที่น่านั่งอีกร้านหนึ่งที่อยู่ใจกลางกรุงเทพเลยร้านลาภปากครับเปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สี่ทุ่มแนะนำให้โทรจองกันก่อนก็ดีนะครับพิกัดและรายละเอียดดูต่อในคอมเมนต์นะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ